หก สิ่งของอาถรรพ์อัปมงคลไม่ควรมีอยู่ในรถโยนทิ้งด่วน สิ่งของที่ไม่ควรมีอยู่ในรถเด็ดขาด ห้ามมีในรถ ห้ามนำขึ้นรถเด็ดขาด สิ่งของอาถรรพ์อับโชค ขัดลาภ ต้องระวัง อาจนำพาเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้ ทุกท่านทราบหรือไม่ว่า นอกจากสิ่งที่ช่วยเสริมสิริมงคลให้กับรถแล้ว เรายังต้องกำจัดสิ่งของอัปมงคลออกไปจากรถ เพราะเป็นสิ่งไม่ดี ไม่ควรมีอยู่ในรถนั่นเอง เพื่อช่วยให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขปลอดภัยตลอดการเดินทาง ตลอดการขับรถ ด้วยการกำจัดสิ่งของต้องห้าม ที่ไม่ควรมีอยู่ในรถ สิ่งของอัปมงคล สิ่งของอาถรรพ์เหล่านี้ออกไปจากรถโดยด่วน ควรกำจัดเอาออกไปให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นอาจดวงซวย เจอโชคร้ายขัดโชคลาภ และยังเป็นวิธีช่วยเสริมฮวงจุ้ยที่ดีมากเลยทีเดียวให้กับรถของเรารับทรัพย์เพิ่มขึ้น โดยเพียงนำสิ่งเหล่านี้ออกไปจากรถมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง กระจกที่แตก มีรอยร้าว สิ่งของที่มีรอยแตกร้าว เนื่องจากสิ่งของที่แตกหัก หรือสิ่งของที่มีรอยแตก เพราะเชื่อว่าจะทำให้มีบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นได้ เรื่องกระจกแตกร้าวก็เป็นการบอกลาง เคราะห์ร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ จึงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าปล่อยให้รถของเรามีรอยร้าวที่กระจก ตามหลักฮวงจุ้ยรถคันไหนที่มีรอยร้าวจะส่งสัญญาณถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว บ้านไหนที่มักทะเลาะกัน มีปากมีเสียงกันบ่อยๆ เถียงกันในรถ มีเหตุที่ต้องมีปากมีเสียงกันบ่อยๆในรถ ดังนั้นลองสังเกตดูนะคะว่า กระจกในรถของเรามีรอยร้าวบ้างหรือเปล่า ฉะนั้นถ้ากระจกรถของเรามีรอยร้าวอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ควรต้องรีบไปเปลี่ยนซะโดยด่วนทันทีนะคะ สอง ดอกไม้แห้ง พวงมาลัยที่แห้งเหี่ยว เฉาแล้วยังคาอยู่ในรถ การที่เรานำพวงมาลัยมาอยู่ในรถ โดยส่วนใหญ่นำมาไหว้แม่ย่านาง ประจำรถ หรือบูชาท่านผู้ที่คุ้มครอง ปกป้องดูแลรถให้เรา ทุกครั้งในการเดินทาง ให้ได้อย่างราบรื่นปลอดภัย และเป็นการไหว้เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนการเดินทางทุกครั้ง แต่บางครั้ง เราเผลอลืมอาจปล่อยพวงมาลัย แห้งจนเหี่ยว เฉาคารถลืมทิ้ง ทำให้สิ่งที่เป็นวัตถุมงคล กลายเป็นของอัปมงคล หากดอกไม้พวงมาลัยแห้งเหี่ยวเฉายังคาอยู่ในรถ นั่นแสดงถึงการเดินทางของเราในแต่ละครั้งอาจจะไม่ราบรื่น ไม่เรียบง่าย ไม่ง่ายดายเสมอไป เพราะฉะนั้นเมื่อดอกไม้พวงมาลัยแห้งเหี่ยวเฉา ก็โปรดรีบโยนทิ้งออกไปจากรถทันที นอกจากนี้แล้วดอกไม้พวงมาลัยที่แห้งเหี่ยวเฉายังแพร่กระจายการเกิดเชื้อราของดอกไม้เป็นแหล่งรวมแบคทีเรียเชื้อราและเป็นการสร้างฝุ่นสกปรกในรถ ก่อเกิดโรคภูมิแพ้ อาจเกิดผลเสียปัญหาต่อสุขภาพร่างกายตามมาได้อีกด้วย สาม นาฬิกาตาย เนื่องจากนาฬิกาเป็นสิ่งของที่เปรียบเสมือนสิ่งมีชีวิต คือมีการเดินอยู่ตลอดเวลา เพราะเชื่อว่านาฬิกาคือพลังแห่งความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะเสียงของนาฬิกาเปรียบได้กับพลังแห่งความตื่นตัว ความกระฉับกระเฉง ความเคลื่อนไหวอยู่เสมอตลอดเวลา ฉะนั้นนาฬิกาที่ตายแล้ว นั่นก็คือเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความไม่เป็นมงคล โดยตามศาสตร์ของหลักฮวงจุ้ย คือ นาฬิกาตายหมายถึงการหมดอายุขัยนั่นเอง นี่คือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ควรมีนาฬิกาตายเก็บอยู่ในรถ เพราะนาฬิกาที่ตายแล้ว นาฬิกาที่เสียแล้ว ถือเป็นอัปมงคลอาจทำให้เกิดความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุระหว่างการขับขี่ จึงแนะนำควรหลีกเลี่ยงการสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุ แก้เคล็ดได้โดยนำสิ่งอัปมงคลนี้ออกจากรถ จึงเป็นการดีที่สุดค่ะ สี่ สิ่งของที่เจ้าของเสียชีวิตไปแล้ว หรือรูปคนที่เสียชีวิตไปแล้ว สิ่งของที่เจ้าของนั้นเสียชีวิตไปแล้ว บางคนพกสิ่งของของคนที่เรารักไปด้วย เพื่อให้ช่วยดูแลปกป้องเรา ในรูปแบบอะไรหลายอย่าง ตั้งแต่ตุ๊กตา สร้อย เครื่องประดับ และอื่นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ หลายคนอยากเก็บไว้ในรถเพื่อให้ช่วยคุ้มครอง หรือเป็นที่ระลึก แต่ท่านรู้หรือไม่ว่า แท้ที่จริงการเก็บของของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เก็บไว้ในรถอาจทำให้เรารุ่มร้อนไม่เป็นสุข รวมถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย จะทำให้อยู่ไม่เป็นสุขก็เป็นได้ เพราะรถเป็นพื้นที่แคบ อากาศไม่ถ่ายเท และรถเป็นที่ที่ร้อนมีความร้อน โดยเฉพาะเวลาเราจอดรถตากแดด จอดในที่ร้อน เพราะฉะนั้นเราจึงควรที่จะเก็บสิ่งของเหล่านี้ไว้ในที่ที่เย็น ในที่ร่มเย็น หรือเก็บไว้ที่บ้านของเราจะดีกว่านั่นเองค่ะ ห้า เหรียญที่ร่วงอยู่ตามซอกรถ เศษเหรียญที่ร่วงตามจุดต่างๆในรถ จุดต่างๆของรถ เศษเหรียญตกอยู่ในรถเป็นสัญลักษณ์ที่ไม่ค่อยดี ไม่ควรมีสตางค์เศษเหรียญร่วงหล่นในรถ เพราะถือว่าไม่เป็นสิริมงคล รถมีเศษเหรียญตกอยู่บนพื้นรถตามซอกเบาะรถเป็นสัญลักษณ์อัปมงคล นั่นเป็นความหมายว่าจะทำให้เจ้าของรถเก็บเงินไม่ได้ เงินทองจะรั่วไหลตลอดเวลา เก็บเงินไม่ได้จะส่งผลเสียต่อการทำธุรกิจ หรือการเริ่มธุรกิจใหม่ สื่อว่าเจ้าของรถจะไม่สามารถเก็บเงินได้ ไม่เป็นมงคลต่อการทำงาน การลงทุน หรือการเริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัว หลายคนใช้รถเป็นของทำมาหากิน ขับรถไปทำงาน ขายของ และติดต่อลูกค้า เพราะฉะนั้นเราควรเช็ครถของเราให้เรียบร้อยก่อนว่ามีเศษเหรียญตกหล่นอยู่ในรถบ้างหรือเปล่า หก เบาะที่นั่งรถฉีกขาด เบาะที่นั่งในรถฉีกขาด เห็นฟองน้ำหรือส่วนประกอบภายใน แต่ไม่ไปซ่อมไม่ไปปะ ถือว่าไม่เป็นมงคล อาจส่งผลทำให้สุขภาพไม่ดี และทำให้รถมักเสียซ่อมแซมบ่อย หาเงินจากรถคันนี้ยากขึ้น เงินทองติดติดขัดขัดมีแต่เรื่องเสียเงิน และพรมรองพื้นที่ฉีกขาด แต่ไม่ไปซ่อมไม่ไปปะซะ ก็ถือว่าไม่เป็นมงคล จะส่งผลทำให้บริวารลูกน้อง คนงานคนรอบข้าง มีปัญหา หรือรถมักจะเสียต้องซ่อมบ่อยๆ อาจเกิดเรื่องไม่ดี เป็นลางร้ายนำพาเกิดสิ่งไม่ดี สิ่งสำคัญในรถจำเป็นต้องมี เพื่อช่วยสร้างความเป็นสิริมงคลที่ควรมีในรถ ต้องมีสิ่งสำคัญมากที่สุดคือ ต้องมีสติ สติ เพื่อไม่ประมาทในการขับขี่ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ และถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุด เพื่อความโชคดี และถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยดีมากที่สุดนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นวิธีเสริมฮวงจุ้ยให้กับรถที่ดีมาก ให้กับรถของเราใช้ทำงานทำมาหากิน ช่วยหาเงินรับทรัพย์เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ท้ายนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ลองทำตามกันดูนะคะ หากเมื่อทำตามแล้วได้ผลอย่างไร ก็เข้ามาบอกต่อให้ทราบกันบ้างนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ